สวัสดีครับเพื่อนๆทักทายกันตอนบ่ายๆครับผม มื้อนี้ก็ วันที่21เสาร์ที่21ครับมา ทำบุญวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นครับมา เตรียมความพร้อม เพราะว่าสิได้เป็นงานครับ มื้อวันที่23พระอาจารย์บุญเสริม เจ้าอาวาส วัดโพธารามสิได้ไปรับ ท่านพระครู อยู่อุดรธานีครับมื้อวันที่23ครับ ได้เตรียมเฮ็ดหลายๆอย่างครับในวัดโพธารามเฮา เบิ่งนำกันครับผม นี่ครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาจาก
ว่าคือว่าเอาห้วยนาก่อนต้องปั่นไง
วั
ต้องห้วยนามัน
ดศรีวิไลบ้าน โคกศรีไข่เฮาครับ เพิ่นได้มาซอยงานซอยเฮ็ด
ว่าอะไร
เทปูน หลายๆอย่างครับ นี่ครับคือ ทำความพร้อมครับผม แฮงย้านฝนตกพี่น้องเอ้ยเพื่อนๆ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็
สบาย
สาธุนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้คือ เทปูน หน้าศาลาบำเพ็ญธรรมเฮานี่ล่ะครับ ครูบาเพิ่นก็เป็นช่างครับ <laughs> เอาเต็มที่เราก็ได้เอาใจซอยเพิ่นครับผม นี่ครับ เบิ่งนำกันครับผม นี่คือเนื้อที่ที่เป็น ได้เทมื้อนี้ครับ ก็บ่หลายก็บ่น้อยครับ
เอา ปูนมาห้อยเอาป่ะเนี่ย
ปูนห้อยไม้ยัง
ห้อยปั๊บ
<laughs> นี่แหละครับคือ ครูบามาจากวัด ศรีวิไลบ้านโคกศรีไข่เฮา มาซอยครับ <laughs> นี่ก็ใกล้ แล้วล่ะครับ ยังบ่หลาย ครับ นี่เพิ่นกำลังจัด โต๊ะหมู่ครับ ครับ
ไม่ใช่ปลาห้องเติมจะหายมันหาย หายเดียวเพื่อน
บ่
ให้เป็นห้องเหลือง
<laughs>
อันนี้จะไปที่ห้อง จะที่ห้องอย่างระวัง มันแม่ห้องอีหลี
<laughs> นี่คือตัวหมูครับ กำลังจัด ใส่วันที่ 23 มิถุนาเฮาครับผม 3ชุดครับตัวหมู3ชุด เดี๋ยวก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เพิ่นสิจัด รับ พัดยศ อยู่อุดรธานีเฮาครับ วันที่ 23 พัดทัดพระครู สาธุบุญน้ำเพิ่นครับผมเพื่อนๆนี่คือวัดโพธารามบ้านสร้างแป้น ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาทักทายเป็นกำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สาธุบุญนำกันครับพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอจบลงก่อนครับผม สวัสดีครับ